لله وشكرا لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمرنا بإخلاص توحيد له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها المؤمنون الكرام يا أيها المؤمنون الكرام اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله وقال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تعالى أيضا فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่มาร่วมละหมาด จุมอะห์ทุกๆท่าน ก่อนอื่นก็ขอเตือนตัวผมเองและพี่น้องทั้งหลาย ให้ตั้งมั่นอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็คือการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นในภาคของภาคบังคับฟัรดูวาญิบหรือแม้กระทั่งในเรื่องราวของการส่งเสริมให้กระทำหรือเราเรียกว่าซุนนะห์นั่นเอง และในทางตรงกันข้ามพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับเราก็จะต้องห่างไกลจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของอัลลอฮ์ไม่ว่าจะเป็นห้ามแบบเด็ดขาดเลยก็คือเรื่องของฮารอมหรือห้ามแบบตำหนิน่าเกลียดก็คือมักรุฮ์ ดังนั้น ผู้ที่เป็นผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับเวลาที่เราจะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเนี่ยก็ให้เราคิดตรวจสอบดูว่าการกระทำของเรานั้นเนี่ยมันเป็นไปตามหุกกลมศาสนาอย่างไรบ้าง แน่นอนพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับเรื่องราวของการดำเนินชีวิตหลายๆคนมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แม้กระทั่งสถานที่แห่งนี้ที่พี่น้องมารวมตัวกันเนี่ย จุดประสงค์เดียวกันก็คือมาร่วมละหมาดจุมอะห์ ตอบรับ บัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่อัลลอฮฺได้ใช้ให้พวกเราเนี่ย ทำอิบาดะห์สำคัญในรอบสัปดาห์ มีบางคนพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเข้าใจว่าการละหมาดวันศุกร์เนี่ย เลือกได้ หมายความว่าไง ถ้าสะดวกก็ปฏิบัติแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกก็ละหมาดอยู่กับบ้านอันนี้พี่น้องเป็นความเข้าใจที่ผิดพลาด จริงๆแล้วละหมาดจุมอะห์นั้นเป็นฟัรดูเป็นวาญิบ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้กับผู้ชาย ต้องแยกนะผู้ชายเนี่ย ถ้าไม่ละหมาดวันศุกร์โดยที่ไม่มีเหตุผ่อนผันไม่ได้ป่วยจนกระทั่งนอนโรงพยาบาลนอนแย่ลุกไปไหนไม่ได้ หรือเป็นมุซาฟิรคนที่เดินทางในระยะที่ย่อรวมละหมาดได้ นั่นแหละถึงจะมีข้อผ่อนผันไม่ต้องละหมาดวันศุกร์แต่ก็ต้องละหมาดซุฮรีละหมาดบ่าย แต่พวกเราพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายมาเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาล บางคนก็อาจจะพามาทำงานที่โรงพยาบาลคำถามว่ามันอยู่ในข้อผ่อนผันไหม ถ้าไม่ได้อยู่ในข้อผ่อนผันก็จำเป็นจะต้องมาละหมาดซึ่งที่นี่ก็จัดให้มีการละหมาดวันศุกร์ เป็นการแบ่งเวลาพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายในการภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอย่าลืมว่าเงินเดือนของเราเนี่ยหรือปัจจัยที่เราได้มาพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายเราได้มาเนี่ย มีลักษณะที่ต่างกับคนที่เขาไม่ใช่มุสลิม คนที่เขาไม่ใช่มุสลิมพอเวลาเงินเดือนเขาออกเขานึกนะพี่น้อง เขาจะไปใช้อะไรบ้างบางคนก็เอาไปซื้อหวยบางคนเอาไปลงเหล้า บางคนก็เอาไปเที่ยวผู้หญิงบางคนก็เอาไปใช้แบบทั่วไป แต่สำหรับคนที่เป็นผู้ศรัทธาเวลาเงินเดือนออกมาพี่น้องเรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เราขอบคุณใครขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายิ่งเราขอบคุณอัลลอฮฺจะให้เพิ่ม ยิ่งเราขอบคุณอัลลอฮฺก็จะให้เพิ่มและการเพิ่มของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่ใช่เพียงแค่ในรูปแบบที่หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่แต่บางครั้งไอการที่เราไม่ได้จ่าย มีคนมาจ่ายแทนให้พี่น้อง ก็เป็นการเพิ่มมูลค่าสตางค์ของเราที่ไม่ต้องจ่ายออกไป วันนี้เรื่องของคุตบะห์เนี่ยอยากจะนำเรียนเรื่องของ มารยาทอย่างหนึ่งที่เป็นคุณสมบัติของผู้ศรัทธาและท่านนบีของเราก็เน้นย้ำมากว่าถ้าเราขาดมารยาทในข้อนี้เนี่ย เรากับ สัตว์สี่เท้าพี่น้อง ขอมาร์กนะสัตว์สี่เท้าเนี่ย แทบจะไม่ต่างกันเลยถ้าเราไม่มีมารยาทเรื่องตรงนี้ นั่นก็คือความละอาย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เล่าเรื่องราวของผู้หญิง นะผู้หญิงที่เป็นสตรีที่มีคุณสมบัติที่ดีมากพี่น้อง และก็ เกิดขึ้นในสมัยของนบีมูซา นบีมูซาพี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับ เดินทางออกไป แล้วก็ไปเจอผู้หญิงที่รอตักน้ำถ้าเราเรียนประวัติศาสตร์กันนะแต่ผู้หญิงคนนี้ตักน้ำไม่ได้ที่จะเอาไปเลี้ยงปศุสัตว์คุณพ่อก็ชรามากแล้วมีแต่ลูกสาว ตักน้ำไม่ได้เพราะอะไรเพราะคนหนุ่มๆกำยำเนี่ยแย่งกันหมดเลยพี่น้อง ไม่มีการเสียสละให้แก่สตรีสมัยก่อนสตรีเนี่ยถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนกับเป็นวัตถุอย่างหนึ่ง เป็นเครื่องที่จะมาตอบสนองความต้องการของผู้ชายไม่ค่อยให้เกียรติกันอิสลามมายกระดับของสตรีพี่น้องให้มีเกียรติให้มีเกียรติให้ผู้ชายปฏิบัติดีต่อสุภาพสตรี ปรากฏว่าท่านนบีมูซาก็ยกหิน และก็ทำให้น้ำเนี่ยมันไหลออกมาและก็ตักน้ำให้กับผู้หญิงทั้งสองคนนี้ซึ่งเป็น เป็นพี่น้องกัน พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับ อัลลอฮ์บอกว่าฟะจาอะตุอิฮดาฮุมาตัมชีอาลัสติฮยาอิ อาลัสติฮยาอิ นางคนหนึ่งในสองคนเนี่ยได้มาหาเขาก็คือมาหานบีมูซา เดินมาอัลลอฮ์ชมเชยพี่น้องเดินมาในลักษณะที่อิสติฮยาอิน มีลักษณะที่เขินอาย นะและก็กล่าวขึ้นว่าอินนาอาบีกาลัตอินนาอาบียะดะอูกะ พ่อของฉัน ได้เชิญท่านไป ลียซียกะ ลียะซียกะเพื่อที่จะตอบแทนในการช่วยเหลือ อัจรมาซะกอยตะละนา ที่ได้ช่วยตักน้ำให้แก่เรา พี่น้องผู้มีมาทั้งหลายครับ มีอันนึงนะที่เป็น สิ่งที่บรรดาปราชญ์เขาเขียนเอาไว้ก็คือเวลาที่ไปขอผู้หญิงเนี่ยคิดว่า ถ้าเป็นสาวโสดไม่เคยผ่านการแต่งงานเลยเนี่ยไม่จำเป็นที่นางจะต้องพูดออกมา การนิ่งของนางนั้นคือการยอมรับ ย้อนเนี่ยไปถาม เนี่ยบางเข้ามาขอเมื่อเช้าเนี่ย เนี่ยบางเข้ามาขอเนี่ยเข้าไปถามลูกสาวลูกสาวไม่เคยผ่านการแต่งงาน ว่ายังไงล่ะ จะมีย้อนจะได้นิกาให้กับเขาเขาเป็นคนดีนะถ้าเขาถ้าเธอคนนี้นิ่งพี่น้องการนิ่งของนางเท่ากับเป็นการตอบรับยอมรับแล้ว ตรงกันข้ามกับสตรีที่ผ่านการแต่งงานมาอิสลามบอกนางต้องกล่าวออกมาว่าย่อฉันแต่ง ย่อฉันแต่งถึงจะแต่งให้ได้นะ เออทำไมต่างกันล่ะเพราะความเขินอายของสตรีที่ไม่เคย ผ่านนะครับการแต่งงานมายังไม่เคยได้ถูกผู้ชายแตะเนื้อต้องตัวมาเนี่ยย่อมมีความละอายที่จะกล่าวอะไรออกไป แต่ต่างกับสตรีที่เคยมีครอบครัวแล้ว เคยปฏิบัติสามีแล้วมีประสบการณ์แล้วเนี่ยนางความเขินอายตรงนี้อาจจะลดลงมาเพราะกับความคุ้นคุ้นเคยเคยชินกับการอยู่ใกล้กับผู้ชายจึงศาสนาจึงบอกว่าถ้าไปถามหญิงม่ายเนี่ย นางก็เป็นไงนางก็กล่าวมาว่าย่อฉันแต่ง ถ้าเป็นหญิงโสดการนิ่งของนางคือการตอบรับ นะ ต่อมาอีกหะดีษหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ อันนะรอจุลัน จากซะอีดอิบนุซัยดเมื่อกี้เป็นกุรอานนะครับอยู่ในซูเราะห์อัลกอซอสนะอันนี้เป็นหะดีษ จากซะอีดอิบนุซัยด รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่าอันนะรอจุลันกอละยารอซูลุลลอฮ์ เอาซินี มีชายคนหนึ่งได้กล่าวว่าโอ้ท่านศาสนทูตของอัลลอฮ์โปรดสั่งเสียแก่ฉันด้วยเถิด บอกฉันด้วยเถิดสั่งเสียแก่ฉันด้วยเถิด ก็และรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้สั่งเสียท่านนบีได้สั่งเสียว่าเอาซีกะอันตัสตะฮิยะ มินัลลอฮิอัซซะวะญัล ฉันขอสั่งเสียท่าน ฉันขอสั่งใช้ท่าน ให้ท่านมีความละอายต่ออัลลอฮ์เสมือนกับ กะมาตัสตะฮิยะรอจุลัน มินซอลิฮิเกามิกะ เหมือนกับเวลาที่ท่านนั้นมีความละอายต่อชายคนหนึ่งที่เป็นคนดีในหมู่ชนของพวกท่าน พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ โดยเฉพาะคนดีมีอีหม่านและเราไปอยู่ด้วย ยกตัวอย่าง เราไปอยู่กับครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นความมีมีความรู้ศาสนา เราอยู่กับ โต๊ะอิหมัมอ่าหรือให้มีความรู้เยอะเลยเราไปอยู่กับท่านจุฬาราชมนตรีแบบนี้พี่น้องมีท่านจุฬามาอยู่ข้างเรา ถามว่าเราจะกล้าประพฤติสิ่งที่ไม่ดีไม่งามออกมาไหม ใครที่จะกล้าผายลมเสียงดังพี่น้อง ใครที่จะกล้าอะไรใครที่จะกล้าพูดคำหยาบโลนออกมาหรือใคร ที่จะแสดงเรื่องที่เป็นเรื่องความผิดออกมา ไม่มี เพราะอะไรเพราะเราเกรงใจ เกรงใจคนพี่น้อง ซึ่งไอการเกรงใจคนเนี่ยมันก็ไม่ได้เรื่องผิดอะไรเพราะอะไรครับเพราะแน่นอนเราอยู่ร่วมกันในมารยาทต้องมีมารยาทที่ดีอยู่แล้วเราจะไปกินตะมุงตะมาม ไปพูดจาหยาบโลนไม่ได้ จะด่าสบถไม่ได้ แต่แน่นอนคนเราเนี่ยเวลาที่ไม่ได้อยู่กับคนเนี่ยเราเวลาอยู่คนเดียวในบ้านเนี่ย บางครั้งเราลืมไปว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเราอยู่ อัลลอฮ์ทรงได้ยินสิ่งที่เราพูด ทั้งการพูดเสียงค่อยเสียงดังหรือแม้กระทั่งคิดในหัวใจอัลลอฮ์ก็ทรงรู้ การกระทำของเราจะอยู่ในกล่องอยู่ในห้องอยู่ในเซฟเฮาส์ อยู่ในที่ลับที่ใดก็แล้วแต่อัลลอฮ์ก็ทรงรู้เมื่อเราคิดแบบนี้แล้วว่าอัลลอฮ์ทรงเห็นเราอยู่เราก็จะไม่กล้าทำผิดทำบาป นะเหมือนกับตอนที่เราอยู่กับคนที่อะไรคนที่เป็นคนดีในหมู่ชนของพวกเรา อีกหะดีษหนึ่งพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ ท่านนบีบอกว่าอินนะมิมมาอัดรอกันนาสุมินัลกะลามินนุบูวะ อัลอูลา แท้จริงมนุษย์หนึ่งนะประการหนึ่งเนี่ยแท้จริงประการหนึ่งที่มนุษย์จะได้จากคำพูดของนบีท่านก่อนๆ อิซาลัมยัสตะฮยี ตราบใดที่ท่านไม่มีความละอายแล้วไซ ฟัสนะมาชิตะท่านก็จะ ทำตามใจปรารถนาอย่างเต็มที่เลย มีคนหนึ่งพี่น้องผู้มีหมายทั้งหลายแกเป็นโจร แกเป็นโจรแล้วก็เป็นมุสลิมแล้วนะนะพี่น้อง ก็เคยเรียนศาสนามาบ้างแต่ว่า เขาเรียกว่าเดินทางผิด ไปอยู่ในกลุ่มโจรแล้วก็เป็นนักเลงหัวไม้ วันหนึ่งพี่น้องผู้มีหมายทั้งหลายครับมีผู้รู้เดินทางมาก็ทำการจะปล้น จี้ผู้รู้คนนั้น คนนั้นเขาก็รู้ดีว่าคนเนี้ยเป็นคนอาเหลงดูทรงแล้วมียางงมียางงแต่งตัวดีเป็นคนอาเหลงแล้วก็น่าจะมีตังค์ด้วย นะเพราะเดินทางก็จะมีตังค์ด้วย ก็เลยจี้เลยเอามีดจี้อยู่ข้างหลัง และก็ท้าทายบอกสิ มีอะไรไหม ที่จะทำให้ฉันเนี่ยไม่ปล้นเจ้า ช่วยพูดหน่อย คนที่อาเลมคนเนี้ยพี่น้องครับเขาก็ยกหะดีษเนี่ยบอกว่าอีดาลัมยะนบีบอกว่าไงอีดาลัมตัสตะฮีนะอีดาลัมตัสตะฮีฟัสนะมาชิตาทำอะไรอายก็ไม่ได้อายต่ออัลลอฮ์ไม่กลัวอัลลอฮ์ก็ตามเลยทำได้เลยมีดหล่นพี่น้อง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ขออภัยโทษต่ออัลลอฮ์เลยหลังจากนั้นทิ้งเลยพี่น้องความผิดต่างๆเข้าสู่หาเข้าหาอัลลอฮ์เข้ามัสยิดไปเรียนศาสนากลายเป็นผู้รู้ที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันคนเนี้ยนะเตาบัตตัวจากหะดีษบทนี้เลย ถ้าเราไม่มีความละอายเราก็เต็มที่พี่น้องอยู่เลย เลิกงาน จะไปกินเหล้าเมายาไงก็แล้วแต่ก็ไม่อายโดยเฉพาะไม่อายอัลลอฮ์ด้วยมนุษย์ยิ่งเท่ายิ่งยิ่งยิ่งไม่สายิ่งไม่เท่าไรเลยนะ อิบนุกอยยิมบอกงี้ครับความละอายเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาจากมารยาทที่มีความประเสริฐที่สุด สูงสุดสุดนะสูงส่งสุดยิ่งยิ่งใหญ่ที่สุดและก็มีประโยชน์มากที่สุดเป็นลักษณะเฉพาะของมนุษย์ วงเล็บนะเป็นลักษณะเฉพาะของใครของมนุษย์ ดังนั้นบุคคลใดก็ตามที่มีความละอาย นะครับในตัวของเขา เขาหาได้มีความนะถ้าคนคนนั้นเนี่ยไม่มีความละอายในตัวของเขาเขาก็หาได้มีความเป็นมนุษย์อยู่ในตัวเขาหรือไม่ เปรียบเสมือนกับ เลือดก้อนเลือดก้อนเนื้อและรูปร่างของมนุษย์ เช่นเช่นกับคนที่ไม่มีคุณธรรมนั่นแหละ เขาก็จะไม่รักษาสัญญาพี่น้องปฏิบัติตามอารมณ์ของเขาไม่รักษาอามานะ ไม่จัดการเรื่องธุระให้กับคนอื่นเพราะไม่สนใจอยู่แล้ว ยืมสตางค์มาไม่ใช้ก็ได้ไม่อาย ใครจะประจานก็ว่าไปสิแต่ไม่อายอยู่แล้ว ก็ทำให้บุคคลนั้นเนี่ยสูญสภาพจากการเป็นมนุษย์ที่ดีไป นะ อีกตัวอย่างหนึ่งพี่น้องที่จะเป็นหะดีษสุดท้ายวันนี้เนี่ย คนที่ภูมิใจในความผิดอันนี้อันตรายมาก จากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ากุลอุมมะตีมุอาฟันอิลลามุจาฮิรีน ประชาชาติของฉันเนี่ยล้วนได้รับการอภัยโทษ นอกจากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นมูจามูมูฮาอามูจามูจาฮิรีนจาฮารอ แปลว่าผู้ที่ประกาศความชั่วของตัวเอง ตรงนี้แปลว่าอะไรคนที่ประกาศความชั่วของตัวเอง คำว่าอุมมะตีตรงนี้มีน้องก็คืออุมมะที่ตอบรับอิสลามแล้ว อุมมะของท่านนบีแบ่งเป็นสองประเภทใหญ่ๆหนึ่งอุมมะอิสติจาบะอุมมะอย่างพวกเรานี่แหละที่ตอบรับ กะลิมอชะฮาดะห์เป็นมุสลิมแล้วนี่อุมมะของท่านนบี อีกอุมมะอีกหนึ่งอีกประเภทหนึ่งก็คืออุมมะตุดดะวะอุมมะที่เขายังไม่ตอบรับ กะลิมอชะฮาดะห์ยังไม่เป็นมุสลิมหน้าที่ของพวกเราก็ต้อง นำเสนออิสลามให้กับพวกเขานะ เป็นเพื่อนเรามีโอกาสที่จะสอดแทรกโดยเฉพาะการสอนอิสลามด้วยกับการกระทำอันนี้มีค่ามากกว่าคำพูด บางคนรับอิสลามจากมารยาทพี่น้องจากการกระทำของเรานบีบอกว่าไงได้รับอภัยโทษหมดเลยคนที่เป็นมุสลิมเนี่ย คนที่ตอบรับอิสลาม วะอินนะมินมุจา ฮารติอัยยะมัลรอจุลุบิลลีนนะอามัล ส่วนหนึ่งจากพฤติกรรมของการป่าวประกาศความชั่วก็คือว่า คนคนนี้พี่น้องครับเขาไปทำบาปมาตอนกลางคืนยกตัวอย่างอ่ะไปทำซีนามาเมื่อคืนไปเที่ยวผู้หญิงมานะซุมมายุสบิฮาหลังจากนั้นก็เช้า วะกอดซะตอรอฮุลลอฮุอะลัยอัลลอฮ์ปกปิดความผิดให้เขาเรียบร้อยแล้วพอตอนไปเมื่อคืนเนี่ยหลับกันหมดไม่มีใครรู้หรอกย่องกันไปคนเดียวขับรถไปคนเดียวไปนอนก็ไปเช่าโรงแรมอยู่กันสองคนกับผู้หญิงก็ไม่มีใครรู้แล้ว อัลลอฮ์ปกปิดให้ ฟะยะกูลูแต่ตัวของเขานั้นอามินตูบาลิฮะตะกะดาวะกะดาไปหาผู้คนต่างๆไปนั่งที่สภากาแฟไปเจอผู้คนก็ไปเล่าว่ารู้ไหมเมื่อคืนเนี่ยฉันไปทำอะไรมาโอ้โหมันมากเลยสนุกมากมันอร่อยมากว่ากันไปพี่น้อง เล่าด้วยความ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองทำชั่ว วะกอดบาตะซัตรอฮูนะยัส ตุรุฮูนะร็อบบะร็อบบุฮู วะยุสบิฮุยั ยักชีฟะซิตรอซิตรอลลออันฮุ ทั้งทั้งที่เมื่อคืนเนี่ยอัลลอฮ์ก็ทรงปกปิดให้เขาแล้วแต่เขานั่นแหละที่เป็นคนที่เอาเรื่องชั่วต่างๆไปเล่าให้กับบุคคลฟัง คราวนี้รูปแบบพี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายเนี่ย ปราชญ์เขาก็วางเอาไว้หนึ่งรูปแบบที่ถูกกล่าวไว้ในหะดีษเลย ทำชั่วในที่ลับ แล้วชอบเอามาอะไรเอามาเล่าเอามาป่าวประกาศด้วยความภูมิใจ อันนี้อัลลอฮ์จะไม่ให้อภัย เพราะเขาเรียกว่าพยานเยอะพี่น้อง พยานหลักฐานเยอะ นะอันต่อมาก็คือทำต่อหน้า ธารกำนัน ไม่สน นะฉันจะมีใครอยู่ฉันก็ทำบาปตรงนี้แหละ อันนี้ความเป็นมนุษย์เริ่มหายไปแล้วพี่น้อง มีข่าวนะฟุตบอลโลกเนี่ย มีผู้หญิงฉลองชัยชนะโดยการเปิดหน้าอกในที่สาธารณะฉลองประตูพี่น้องวะยาซุบิลละ ความละอายหายไปหมดแล้ว นะ อีกแบบหนึ่งพี่น้องที่เป็นบาปร่วมสมัยก็คือการทำในบ้านหรือทำในที่ลับแต่เอามาโพสต์ในสื่อโซเชียลนี่ต้องระวัง มุสลิมะที่ไม่คุมฮิญาบถามว่าบาปไหมบาปแต่ถ้าโพสต์ลงสื่อโซเชียลแล้วตั้งเป็น สาธารณะใครมาดูก็ได้ยิ่งไลค์เท่าไหร่คนยิ่งชื่นเท่าชมยิ่งมาดูเท่าไหร่ยิ่งบาปเท่านั้น ไปดูคอนเสิร์ตมาโพสต์เนี่ยไปดูคอนเสิร์ตมาไปทำไอ้นู่นไม่ดีมาโพสต์เนี่ยพี่น้องครับจะเข้าข่าย มูจา ฮิรีก็คือคนที่ป่าวประกาศในสิ่งที่เป็นความชั่ว และอีกหนึ่งรูปแบบนะครับก็คือคนที่ไม่ยอมรับในสิ่งที่เป็นความชั่วแต่พยายามหาเหตุผล ก็มีคลิปออกมาพี่น้องเป็นไวรัลมีมุสลิมมาอ่ะไม่ใช่มุสลิมมุสลิมนี่แหละผู้ชายเรานี่แหละ แต่มีรูปลักษณะที่เป็นกระเทย มีความเบี่ยงเบนทางเพศแต่ออกมาพูดในสาธารณะว่าให้เขาเนี่ยไปเอาบาปของเขาไปคุยกับอัลลอฮ์อย่าตัดสินเขาอย่าเตือนเขาอย่าว่าอย่าประณามเขาพี่น้องถ้า สังคมมันเป็นแบบนี้นะอัลลอฮ์ก็คงไม่ส่งนบีมานบีส่งมาทำอะไรอ่ะ ถ้าปล่อยให้เราเอาบาปของเราไปคุยกับอัลลอฮ์ให้หมดเลย ไม่ต้องเตือนกันแล้ว ไม่ต้องว่าไม่ต้องอะไรพ่อไม่ต้องเตือนลูกครูไม่ต้องเตือนคนมีความรู้อยู่กันไป นะแล้วปล่อยให้ระหว่างเขากับอัลลอฮ์ได้ไปอะไรได้ไปคุยกันเองไม่ใช่พี่น้อง เพราะในสังคมของเราเนี่ยคนที่รู้และไม่เตือน รับด้วย แต่ถ้าวันกิยามะห์เนี่ยนับซีนับซีตัวใครตัวมันวันกิยามะห์พูดได้ครับตัวใครตัวมันแต่ถ้าในดุนยาตัวใครตัวมันไม่ได้ยิ่งคนที่มีความรู้ต้องเอารู้เอาชี้โดยเฉพาะลูกหลานของเราคนที่อยู่ใต้การปกครองของเรานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลมุสลิมีนกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب رب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها المؤمنون الكرام اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله. وقال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. سووا صفوفكم اعتدلوا وسدوا الخلل. กรุณาจัดแถวให้ตรงให้ชิดกันอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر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 . بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا อัลลอฮุอักบัร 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 อัตตะฮิยาตุ السلام السلام علينا وعلى عباد الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله صل على محمد وبارك على محمد في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ذلك قبل المحيا والممات ثم السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله.